อืม อะไร มองหน้าทำไม มองทำไม หืม เบะทำไม หืม เบะปากทำไม ไม่ต้องมาร้องเลย เงียบเลยนะนะ นะนะ อืม หืม หืมเบะปากทำไม ร้องร้องเหรอร้องเหรอ ใช้เสียงขู่เหรอหืม หืม ฮ่าฮ่าฮ่านะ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  เงียบอีกนะ